สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวนำกันพี่น้องอ่อมหมังมี่ ปลาแดกเครื่อง ข้าว ขึ้นมาลูก หืม บ่อยากก็บ่กิน อืม
บ่อยาก
อยากก็กินเนาะอืม ขึ้นกินกับปิ้งหมูพี่น้องน้องบอล อ่อมหมังมี่แซ่บ อ่อมเป็นปลาคะ กวนหมกม่วงมันไปแล้วพี่น้อง มันต้มน้ำขาหมดกับพงก่อน
เมื่อข้าว
ต้มน้ำขาหมด
ที่ต้องข้างที
เนาะ
เออ
เงินประมูลเอาให้ไว้หรือบ่ หึ
เออ
อาบแนะนำลูก อืม
อาบน้ำแล้ว ออกโทรหาเจ้าจะโทรหาเจ้าบ่ติดนั่นแหละ เจ้าก็โทรมาบ่แม่น
อืม อ่าเขาเจ้าเป็นคนฉลาด เป็นคนรู้จักความ อะไรแล้ว
มาเครื่องแป้งดีกว่า ฮะ
หืม
งานเครื่องแป้งบ่ บอกมาเครื่องแป้งหรือว่าเครื่องแป้ง ก็อยากได้อยู่มั้ง เนี่ย ไว้บอก ว่าพอละ พอละพอละ เอาที่หลังจากผมที่อะไร
จะอยากจะก็ตักกินละลูกกวนมะม่วง
นี่นะ นี่นี่นี่ธรรมะปริยาย ก็อย่างนั้นที่ต่อ
เงินประมวลเอาให้เก็บไว้ไปโรงเรียนเด้อยินบ่
เลย
ให้กินอยู่ ยากไม่ช่องเลย ย่านเค็มอันนั้นให้กินนะ
นำกลับทางใต้ เพราะว่าเจ้าเขาหัวว่าไว้ไว้บอกว่าตู้กินอยู่นี่ นำกู บุแค่มาเอานั่นเขา
ให้ย่านได้ซักยา ไอ้ชักเขามันจะเป็นแทงเข็มเข้าไปสู่แสนเกลือ อืม ปรุงซะลูก มันเมื่อยฮ้อนละปรุงซะข้างหม้อกวนหมกม่วงขึ้นรถ
เจ้าจะใจได้ด้วย แบบตามใจเลย
ปรุงเอาลงหลุมลูก เอาลงหลุมรถหม้อน้ำร้อนนะ อืม
มือนี่เจ็บ มือนี่เฮ็ดแต่บ่ได้จ้ะ พวกมันเนี่ย เอามันมาสู้มันจะออกมาแม่
อืม มื้ออื่นแม่สิแม่นลูกข้างขึ้นรถเตาไอ้หม้อนะ
จู ขึ้นแบบ
อืม
อ่างถึงทางบอกให้ว่า
ปลาแดกเครื่องเขาจะใส่อันนั้นพี่น้อง
มันยังมีเจ้าห่อนี่
ใส่แป้ง
ปอนละ แบบยังห่อนเนี่ย
อืม
มันก็เรื่องห่อนเลย
อืม ใช่ละกวนอยู่ละกวนจนมันแห้งจนมันเศร้าเลยลูก
แล้วตัวมันแห้งแห้งบ่บ่ มันแห้งมาจากไข่บอก
อืม
เมื่อเนี่ย มันแห้งอ่ะ
ใจเห็ดคือภาษาหวานบ่ มันหมวกภาษาหวานมันหมวกหมวกกวนหมวกหมวกแพร่นะ อืม อ่อมมะมี่ใส่ผักคะก็แซ่บ ไปเด้อพี่น้องแล้วคลิปนี้ก็ พอคลิปหน้าพี่น้องสบายดี